ผู้มีบุญทุก
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย อนุโมทนาธรรมนำสุข ก่อให้เกิดความ สุขใจปลื้มใจปิติใจ สำหรับผู้ที่มีบุญมีส่วนช่วยงานพระศาสนา ตามโครงการอู่ข้าวอู่น้ำในวันนี้ ซึ่งมีบาลีว่าปุตตทารสสังคโห เอตัมมังคลมุตตมัง แปลถอดความการสงเคราะห์ดูแล ไม่ว่าจะเป็นลูก ไม่ว่าจะเป็นภรรยา ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนำมาซึ่งมงคล คนใดก็ตามแต่ มี ภรรยาสามีแล้ว สนใจใส่ใจซึ่งกันและกัน ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของความคิด ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของคำพูด ใส่ใจเกี่ยวเรื่องของร่างกาย สามีภรรยาบางคนใส่ใจเอาใจใส่ ใส่เสื้อผ้าอย่างไรจัดการไว้เรียบร้อย ชอบกินอะไรจัดการไว้เรียบร้อย ผ้านุ่งผ้าห่มสถานที่จัดไว้เรียบร้อย กลายเป็นความผูกพัน กลายเป็นความสงเคราะห์กันไปก็สงเคราะห์กันมา เราชอบอย่างนี้เขาชอบอย่างนี้เขาไม่ชอบอย่างนี้เราชอบอย่างนี้ ก็เฉลี่ยกัน ก่อให้เกิดความผาสุกในครอบครัวคู่ที่เป็นสามีภรรยาคู่สร้างคู่สมคู่บุญคู่บารมี เมื่อมีบุตรธิดาขึ้นมาเอาใจใส่ เอาใจใส่ ลูกก็เหมือนแก้วตาดวงใจ เหมือนแก้วตา เหมือนดวงใจมีลูก เอาใจใส่เสมอ ดูแลเสมอ ลูกต้องการอะไร ดูระยะเวลาดูใจเขา ใจเขาบางครั้งบางทีไม่อยากอยู่ใกล้พ่อแม่ อยากอยู่คนเดียวมีความเป็นส่วนตัวให้ความเป็นส่วนตัว แต่บางครั้งบางทีเขาจะอยู่ในความดูแลของพ่อแม่ เอาใจใส่ ห่วงใยรักใคร่ ทุกอย่าง เกิดขึ้นจากความเมตตาหรือเอื้ออาทร ลูกคือสายใยของชีวิต ลูกคือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต มีลูก เป็นความโชคดีของชีวิตแล้ว จะกินอะไรก็ตามแต่ ต้องนึกถึงลูก เป็นที่มาของความกตัญญูกตเวที ซึ่งโบราณบอกเสมอ พ่อแม่จะกินอะไรก็ตามแต่ เมื่ออร่อยก็ต้องคิดถึงลูก เมื่อลูกอยากได้ พ่อแม่ก็ยอมทุกสิ่งทุกอย่าง น่าชื่นชมและน่าอนุโมทนาในความที่ เป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ ความอนุเคราะห์เกื้อกูล วันนี้ เป็นวันเกิดของเด็กหญิงละพัทรดา ตันวิจิตร มัฟฟิน ซึ่งมีแม่ เป็นคุณหมอมีพ่อเป็นนักธุรกิจใหญ่ มี อาม่ามีอากงดูแลเอาใจใส่อย่างดีที่สุดเลย เกิดมาโชคดี ด้วยมีบุญบารมีดังกล่าวแล้ว ได้เข้าวัดตั้งแต่เด็กได้มีโอกาสให้ทานเห็นการให้ทาน เห็น พ่อแม่รักษาศีล เห็นพ่อแม่ปฏิบัติธรรมโดยตลอดเลย ฟังเสียงการปฏิบัติธรรมสวดมนต์เป็นประจำหัดนั่งสมาธิเป็นประจำและก็ได้มีโอกาส ใส่บาตร ให้ทานเป็นประจำ ทำตั้งแต่ นาน กลายเป็นความซึมซับในบุญอยู่ในบุญ ไม่ตกบุญ แล้วก็จิตใจน้อมเอียงในบุญ ไม่ทำบาป ทำบุญเสมอ แล้วก็ปฏิบัติธรรมตั้งแต่เล็กแต่น้อย กลายเป็นภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง ไม่ต้องมีเวรมีกรรม ไม่ต้องสร้างเวรสร้างกรรมตั้งแต่เล็กแต่น้อยมีปัญญาดังกล่าวแล้ว ขอบุญดังกล่าว จงบังเกิดขึ้น กับเด็กหญิงลภัสดาตันวิจิตร มัฟฟินเด็กน้อยผู้มีบุญดังกล่าว ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจังพระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตูมาวินาสันตุอายุวโนสุขังพระลัง